สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง วิธีดูแลตั๊กแตน ตอนเพาะออกใหม่นะครับ ตอนเขาบอกใหม่นะครับ มีวิธีดูแลจังไดนะครับบ่ให้เขาตายนะครับ ซึ่งแดดๆเนี่ย เฮ็ดจังไดครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนำเด้อครับ ไปเบิ่งวิธีการกันครับ นี่คือตั๊กแตนเพิ่ง บ่อใหม่ครับ เมื่อวานก็เริ่มบ่อได้น้อยหนึ่งครับมื้อนี้เริ่มเริ่มบ่อหลายครับพี่น้องแต่ว่า แดดบ่มีครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ บ่อใหม่ๆจังซี่นะครับ อันตรายที่สุดก็คือผ้ายางดำนะครับ อันตรายจังไดติ นี่ครับส่วนมากเขาสิไต่ไปทวนบ่ครับ ถ้าเกิดว่าแดดช่วงเที่ยงครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปหา สี่ห้าโมงแลงนี่ครับมันสิแดดร้อนบ่ครับ ร้อนแบบเฮามือจับผ้าใบดำจังซี่ก็ร้อนครับ ฉะนั้น เขาก็สิตายครับ นะครับ ถ้าอากาศแดดร้อนๆนี่ตายครับเพราะว่าผ้าใบร้อนนี่ตายเลยที่ครับตั๊กแตนซุ่มเกิดใหม่นะครับแบบนี้ เพราะว่า บางท่านที่เพิ่นเลี้ยงคือกันเพิ่นก็แชร์ประสบการณ์มาสู่ฟังนะครับก็เลย มาคลิปนี้เฮ็ดเป็น มาเว้าสู่พี่น้องฟังกันนะครับแบบแชร์ประสบการณ์เด้อ เห็นบ่ครับกำลังออกหลายครับนี่ ตัวอ่อนกำลังออกตัวอ่อนกำลัง ก็คือนะครับ บอกเทคนิคครับ ก็คือถ้าเขาออกมาใหม่ๆบ่ครับ พี่น้องเอาหญ้าให้เขาเอาหญ้าไว้เลยเด้อพี่น้องนี่ครับเอาหญ้าไว้เลยครับนี่หญ้า ออกมาใหม่นี่ก็คือ เริ่มกินเป็นแล้วครับ ก็สิกินบ่เก่งครับมีใบวากๆวีกๆแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ เขาก็สิเริ่มกิน ถ้าผ้าใบร้อนเฮ็ดจั่งใดรู้จักบ่ครับให้ให้พี่น้องเอาผ้าใบปกเทิงๆครับ ผ้าใบปกหลังคาสมมุติว่าแดดร้อนนะครับผ้าใบปกหลังคาไว้จักครึ่งหนึ่งครึ่งคอกแล้วก็ เอาถุงปุ๋ยปูครับนี่ ถ้ามันร้อนอีหลายก็ปูหลายครับปูไปจักสามสี่ใบครับอันนี้ อันนี้คืออากาศครึ้มครับอันนี้คืออากาศมันครึ้มก็เลยบ่ได้ปูครับ ให้พี่น้องปูหลายๆใบครับ เขาจะได้ขึ้นมางอยอยู่เทิงถุงปุ๋ย แล้วเขาก็สิ รอด จากการ ผ้าใบร้อนแล้วเขาก็สิบ่ตายครับเนี่ย นะครับ คือการดูแลเบื้องต้นนะครับ มันร้อนหลายก็เอาผ้าใบผ้ายางหรือผ้าก็ได้ครับโปกหลังคาเพราะว่าหลังคาเราเป็นผ้าใบสีขาวแม่นบ่ครับผ้าใบสีขาว เราก็ต้องเอา ผ้ามาโปกหลังคาครับเอาเอาครึ่งต่อครึ่งก็ได้ครับพี่น้อง มาโปกหลังคาไว้ครับ แล้วก็ถุงปุ๋ยปูครับเอาต้นหญ้าให้เขากินครับเกิดมามื้อสองมื้อเขาก็กินเป็นแล้วครับ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับมือใหม่เพราะว่าผมได้ยินว่า มันตายหลาย มันตายมันฮ้อนตายอิหยังประมาณนี้นะครับก็เลยว่าว้าเฮ็ดคลิปให้ พี่น้องไทบ้านเฮานะครับผู้ที่เลี้ยงตั๊กแตนมือใหม่เพิ่นเบิ่งนำกันน่า ผมก็เอามาประสบการณ์มาแชร์กันล่ะครับพี่น้อง ก็มาเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อแล้วก็กดติดตามนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ